เอาพม่าครับ สวยมากเลย สวยจริงๆครับ นี่ครับโอ้ย ได้ใจมาก สวยงาม <laughs>
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ อากาศร้อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการท่องเที่ยวที่วัดอรุณครับ มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความสะดวกเรื่องการจราจรและก็ความปลอดภัยให้ด้วย ช่วงนี้วัดอรุณมีการปรับปรุงเป็นบางส่วนนะครับ อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการเข้าออกสักเท่าไหร่ ประตูทางเข้าด้านหลังของวัดอรุณก็กำลังมีการซ่อมแซมปรับปรุงอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยสวยๆกันทั้งนั้นเลยครับ ไปดูบรรยากาศข้างในกัน บรรยากาศด้านในนะครับ บริเวณรั้วของพระปรางเป็นแบบนี้ครับ สวยงาม นักท่องเที่ยวไม่กลัวร้อนเลยครับ มองซ้ายมองขวาก็มีแต่นักท่องเที่ยวมาสวมชุดไทย เดี๋ยวเราชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะครับ สวยงามมาก ด้านหลังของผมนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มใหญ่เลยครับ สวมชุดไทยนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ อากาศร้อนจริงๆฮะ ช่วงเวลาบ่ายประมาณบ่ายสองโมง คนที่ทนร้อนได้ก็จะไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปสวยๆกันครับ มีฝรั่งด้วยสวมชุดไทยสวยมาก บางคนก็มาเป็นกลุ่มคณะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบน ผมขออนุญาตตัดเสียงรบกวนบางส่วนนะครับ มาพื้นที่แบบนี้บางครั้งมีเสียงที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาก็ขออนุญาตตัดเสียงรบกวนออก แล้วใส่ดนตรีเข้าไปแทนนะครับ ก็ไม่อยากให้ได้ยินเสียงที่ไม่พึงประสงค์ ด้านบนนี้สวยมากครับ อยู่ด้านบนก็ถ่ายรูปกันสวยๆเลย ไม่กลัวร้อนกันจริงๆนะครับ ผมนี่เหงื่อชุ่มตัวเลยนะ เสื้อผ้าเปียกหมด อากาศประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาครับ เอาเครื่องวัดมาวัดดูนี่โหร้อนสุดๆเลย บริเวณนี้ก็ประตูทางเข้าที่ผมเดินผ่านมาที่ถนนวังเดิมนะครับ เดินเข้าประตูนี้มา มีนักท่องเที่ยวทยอยมาอยู่ตลอดเวลาครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆเดินชมรอบๆพระปรางนะครับ สวยงามมาก คนสวมชุดไทยเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจดูรอบๆพระปรางเลยนะครับ มีฝรั่งสวยๆนะครับ สวมชุดไทยหลายคนเลยวันนี้ เห็นน้องๆตัวน้อยๆครับ เด็กผู้หญิงสวมชุดไทยน่ารักจริงๆ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ เห็นแล้วครับมามุมนี้ครับ น่ารักมาก สวมชุดไทย นี่ฝรั่งนะครับ ชาวต่างชาติกำลังเซลฟี่เลย ตรงนี้อากาศไม่ร้อนครับ เซลฟี่สบายเลย น่ารักมากครับ ถ่ายรูป ทั้งคนไทยนะครับ ชาวต่างชาติ มีอินโดนีเซียด้วยนะครับ มีเวียดนาม มีชาวเมียนมา โอ้ มีครบเลยฮะ สวยงามมาก ตรงไหนมีร่มก็จะมาออกันตรงนั้นแหละครับ ด้านบนนี่ เต็มเลยครับ เพราะด้านบนจะขึ้นไปต้องใช้ความพยายามนิดนึงบันไดชันนะฮะ แล้วเขาก็จะไปถ่ายรูปด้านบนกัน มันจะมีทางเดินรอบๆเลยครับ จะมีอีกชั้นหนึ่ง น่าจะเป็นชั้นที่สามครับ เดินรอบเลย หลายๆคนไปเซลฟี่สวยๆตามมุมต่างๆขององค์พระปราง เนี่ยครับ พอตรงไหนที่มีร่ม เขาก็จะมาถ่ายรูปกัน คนเยอะนะครับ มองไปข้างล่างนี่โหเยอะจริงๆ ภายในวิหารน้อย ภายในโบสถ์น้อยนี่ คนแน่นเลยครับ สวยมาก มากันเป็นครอบครัวก็มี เด็กผู้หญิงตัวน้อยๆเนี่ย สวมชุดไทยสวยงาม ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดู ผมชอบถ่ายน้องๆแบบนี้ฮะ เห็นแล้วน่ารักสดใสครับ สวมชุดไทยมากับผู้ปกครอง ดูแล้วเป็นภาพที่งดงามครับ เนี่ยครับ สวยมาก น่ารักจริงๆ ตรงนี้ก็สวมชุดไทยกันเต็มเลยครับ น่ารักจริงๆครับ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะที่มาสวมชุดไทยนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็นิยมที่จะสวมชุดไทยนะฮะ โดยเฉพาะชาวจีน บางคนนี่มาเต็มองค์เลย ชุดไทยก็ไม่แพงด้วย สองร้อย กว่าบาทนะครับ แต่งหน้าทำผม มีเครื่องประดับให้ด้วย ราคาก็ไม่แพง แล้วก็มีให้เช่าหลายร้านมากๆนะฮะ ทั้งอยู่ด้านนอกของวัดอรุณ บางคนก็สวมมาตั้งแต่ที่อื่นนะครับ บางคน บางคนนี่เช่ามาตั้งแต่วัดโพก็มีนะครับ บางคนก็มาเช่าที่วัดอรุณเลย เดินไปบริเวณถนนวังเดิม ร้านค้ามีเป็นสิบสิบยี่สิบร้านเลยนะ เลือก เลือกเข้าไปหาชุดสวมใส่ได้ตามสบาย ราคาก็ไม่แพงด้วย สองร้อย ขึ้น อยู่ที่ความพอใจของเราครับ อยากสวยมากสวยน้อยนะครับ ไปเลือกเช่ากันมาสวมใส่ได้ เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากครับ วัดอรุณเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ ผู้คนจากทั่วโลกมาเที่ยวเมืองไทยก็จะแวะมาที่นี่ด้วย สวยงามมากครับ เห็นแล้วชื่นตาชื่นใจนะครับ ผู้คนหลากหลาย แล้วก็มีหลากหลายวัยมาก ผู้หญิงผู้ชายในสวมชุดไทยสวยๆทุกคนครับ ด้านบนบรรยากาศคึกคักแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆลงไปชมบรรยากาศด้านล่างดูนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเราเดินลงไปข้างล่างกันครับ ไปที่โบสถ์น้อย ไปที่วิหารน้อยครับที่โบสถ์น้อยคนเยอะครับ ด้านซ้ายนี่เข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปเข้าด้านหน้ากัน เข้าด้านหน้าโบสถ์น้อยดีกว่า เดี๋ยวออกประตูนี้ครับ ด้านซ้ายมือเป็นโบสถ์น้อย ส่วนด้านขวามือเป็นวิหารน้อยครับ เดี๋ยวเราออกประตูนี้กัน แล้วก็ไปที่โบสถ์น้อยก่อน ไม่รู้ว่าวิหารน้อยจะเข้าได้หรือเปล่า ช่วงเวลาบ่ายๆก็จะคึกคักครับที่วัดอรุณ ช่วงเย็นๆ พระปรางของวัดอรุณจะโดดเด่นสวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายจากทั่วโลกเลยทีเดียว จุดเด่นของวัดอรุณก็จะเป็นพระปรางครับ แล้วก็ยักษ์วัดแยก นอกจากนี้ก็จะมีอีกหลายจุดที่ไม่ควรพลาดเลย มีโบสถ์น้อย มีวิหารน้อยนะครับ แล้วก็พระประธานในพระอุโบสถสวยงามเก่าแก่ และก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก วัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ มีความสูงของพระปรางก็ประมาณ สิบหก เมตรครับ ในสมัยรัชกาลที่สามได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้พระปรางมีความสูงถึงประมาณ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง เมตร น่าทึ่งมากๆครับ เป็นพระปรางองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ยามค่ำคืนเวลาล่องเรือผ่านไปผ่านมาเราจะเห็นพระปรางสีทอง สีสันสะดุดตาสร้างแรงดึงดูดให้กับผู้คนไปทั่วโลกครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์น้อยกันนะครับ ด้านในก็มีรูปหล่อของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มีพระแท่นบรรทม แล้วก็มีหลวงพ่อรุ่งมงคล พระแท่นของสมเด็จพระเจ้าตากสินสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ นะครับ มีความเชื่อกันว่าถ้าหากได้ลอดพระแท่น จะเป็นการเสริมดวง สร้างความโชคดี และก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัว มีคนแนะนำบอกว่าก่อนที่เราจะลอดพระแท่นนะครับ ให้ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อรุ่งมงคลก่อน จากนั้นให้เดินไปที่หน้าพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และก็ค่อยไปที่บริเวณพระแท่นครับ นำหน้าผากแตะที่พระแท่น ตั้งจิตอธิษฐาน เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองครับ จากนั้นก็ลอดพระแท่นไปจนสุดเลย แล้วก็เวียนขวามาให้ครบสามรอบนะครับ ที่นี่จะมีคนจีนเยอะมากที่มาลอดพระแท่นบรรทม เพื่อเสริมดวงชะตาช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลตรุษจีนสงกรานต์นี่คนเยอะจริงๆ บริเวณโบสถ์น้อยนะ หลายๆคนเชื่อว่าการได้ลอดพระแท่นบรรทม จะเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาของตัวเองนี่แหละครับ ฝรั่งบางคนก็ยืนงง นะครับ ยืนมองอาจจะงงๆอยู่ว่า คนไทยกำลังทำอะไรกันอยู่ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าเป็นฝรั่งที่มีไกด์พามาเขาก็จะอธิบายให้ฟังครับ แต่ถ้ามาคนเดียวหรือว่ามากับเพื่อนเนี่ย จะไม่มีคนแนะนำให้ เขาก็จะยืนงงนิดนึงนะครับ ตัวอย่างเช่น ฝรั่งที่ยืนอยู่ด้านขวามือเนี่ย ยืนดูอยู่นานแล้วนะครับ ไม่มีคนอธิบายให้ฟังครับว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ เขาก็จะยืนงงๆมองๆอยู่ กำลังยืนงงแล้วก็สงสัยอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปด้านนอกนะครับ ไปชมบรรยากาศ ด้านนอกดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ด้านนอกคนเยอะมากครับ เดี๋ยวไปที่บริเวณลานโพนะฮะ มีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ มีฝรั่งกำลังถ่ายรูปกับ นักท่องเที่ยวที่สวมชุดไทยอยู่ น่ารักมากนะ ไม่กลัวร้อนกันเลย เห็นน้องตัวน้อยๆสวมชุดไทยด้วย เดี๋ยวลองไปดูนะครับ โอ้แก้มแดงเลย อากาศร้อน นี่ฝรั่งกำลัง ขอถ่ายรูป น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว น่าจะเป็นคนเมียนมานะครับ มีปะแป้งที่แก้มด้วย สวมชุดไทยฝรั่งขอถ่ายรูป เป็นภาพที่งดงามมากๆนะครับ สวยงามจริงๆฮะ ชุดไทยนี่เป็นที่หลงไหลคลั่งไคล้ของ ผู้คน เป็นอย่างมากครับ น่ารักมาก ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใด กราบขออภัยทุกท่านทุกคนด้วย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ มีอะไรแนะนำ มีอะไร ที่จะ ติชมยินดีรับฟังทุกท่านทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ